วิโรจน์ จี้ตำรวจตอบสังคมหก ข้อนะครับปมยิงสารวัตรเอี่ยวนะครับปมสวยซื้อขายตำแหน่งหรือไม่ก็ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็มีข้อมูลต่างๆนานาออกมาแล้วก็มีเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งด้วยหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่ชอบออกมาเปิดโปงเรื่องนี้นะครับก็คงจะไม่หนีเรื่องนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งเป็นสสของพรรคก้าวไกลนะครับที่ออกมาเปิดโปงเรื่องสวยเป็นที่สะเทือนไปแล้วนะครับล่าสุดนี้นะครับก็ออกมาจี้เรื่องนี้อีกแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือว่านานาการเมืองต้องเข้ามานะครับกดดันในเรื่องนี้แล้วก็ต้องเข้ามาทวงถามนะครับแล้วตั้งคำถามประชาชนส่วนหนึ่งก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามช่วยๆกันนะครับว่าวันนี้นะครับ อาองค์กรตำรวจเนี่ยนะครับต้องชัดเจนโปร่งใสและต้องไม่มีคนที่รับสวยรับสินบนและต้องไม่มีการซื้อขายตำแหน่งนะครับวิโรจน์จี้นะครับตำรวจนะครับตอบสังคมเนี่ยหกข้อปมยิงสารวัตรนะครับเอี่ยวปมสวยซื้อขายตำแหน่งหรือไม่วิโรจน์จี้ตำรวจนะครับสอบตอบสังคมนะครับหกข้อนะครับปมมือปืนยิงนะครับพลพันตำรวจตรีนะครับศิวกรนะครับดับกังขาบิ๊กตำรวจนะครับขนลูกน้องไปให้ผู้มีอิทธิพลเลี้ยงดูปูเสือระ ระบุเอี่ยวปมสวยนะครับซื้อขายตำแหน่งหรือไม่นะครับดักคอคดีจบนะครับตัดตอนวิสามัญมือปืนจี้นะครับตำรวจอ่าจี้นะครับผบ.ตร.โยกย้ายนะครับตำรวจภาคเจ็ดออกจากพื้นที่หวั่นแทรกแซงคดีขอให้ต้นสังกัดดูแลครอบครัวอย่าปล่อยตำรวจน้ำดีตายฟรี เมื่อวันที่แปดกันยายนนะครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้มีการโพสต์นะครับ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีมือปืนยิงนะครับพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับสารวัตรนะครับสทรหนึ่งกกสองบกทรเสียชีวิตในงานเลี้ยงนะครับบ้านกำนันดังนะครับเมืองนครปฐมระบุว่าสิ่งที่ตำรวจจะต้องตอบสังคมนะครับกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจตรีศิวกรหนึ่งเป็นเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่ที่ตำรวจระดับนะครับบังคับบัญชาจะแห่แหนกันไปร่วมงานเลี้ยงและของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เหมาะสมหรือไม่ครับที่จะพาลูกน้องไปให้ผู้มีอิทธิพลเขาเลี้ยงดูปูเสือให้เป็นบุญคุณต่อกัน สอง เหมาะสมแล้วหรือครับที่เป็นตำรวจระดับบังคับบัญชาแท้ๆนะครับแต่ต้องแสดงพฤติกรรมสู่ฮกแสดงการคารวะคอยพูดอวยพรประจบประแจงประหนึ่งเป็น ลูกสมุนของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แบบที่เป็นอยู่ถ้าตำรวจระดับบังคับบัญชามีพฤติกรรมที่เข้าข่ายอย่างนี้ประชาชนตาดำๆจะมั่นใจได้ยังไงว่าตำรวจจะสามารถกำกับดูแลในพื้นที่นะครับปราศจากสิ่งผิดกฎหมายไม่มีการข่มข่มไม่มีการนะครับกดขี่ข่มเหงจากมาเฟียในพื้นที่นอกจากนี้นะครับตำรวจนะครับก็เป็นนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาเอง อ่านอกจากนี้ตำรวจที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเองจะกล้าบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาได้อย่างไรพื้นที่ที่มีตำรวจใหญ่ๆทำตัวเป็นลูกสมุนของผู้มีอิทธิพลนะครับประชาชนก็ทำได้แค่อยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวถูกไถก็ต้องจ่ายนะครับถูกรีดก็ต้องยอมปล่อยให้คนใหญ่คนโตกอบโกยประโยชน์ได้ตามอำเภอใจท่ามกลางความคับแค้นของประชาชนที่มีอยู่ทุกหย่อมย่า นายวิโรจน์ระบุต่อว่า สาม ต้องมีการสอบสอบสวนในเชิงลึกว่าตำรวจระดับบังคับบัญชาในจังหวัดนครปฐมมีความเกี่ยวข้องกับส่วยในพื้นที่หรือไม่ นะครับที่ผ่านมาตำรวจมีการเอื้อประโยชน์อะไรให้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่อย่างไรการแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจในพื้นที่ที่ผ่านมามีความเป็นธรรมหรือไม่มีการซื้อขายตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่สี่ในกรณีที่สืบพบว่ามีการซื้อขายตำแหน่งเกิดขึ้นก็ต้องสอบสวนนะครับสืบต้องต้องสืบสวนสอบสวนต่อว่าเงินที่นะครับเอามาซื้อตำแหน่งนั้น เอามาจากเงินสีดำหรือเงินสีเทาของผู้มีอิทธิพลคนใดมาจากธุรกิจผิดกฎหมายประเภทใดยาเสพติดบ่อนการพนันออนไลน์ส่วยนะครับรถบรรทุกการล็อกสเปคงานก่อสร้างในพื้นที่และอีกมากมาย ตำรวจที่ไปเอาเงินโจรไปซื้อตำแหน่งมาพอได้รับตำแหน่งก็ต้องไปเป็นสมุนนะครับรับใช้โจรคอยทดแทนบุญคุณให้กับนะครับมาเฟียเหล่านั้นนะครับนายวิโรจน์ก็ยังระบุต่ออีกว่าห้าในวันเกิดเหตุเนี่ยที่คนร้ายยิงนะครับพันตำรวจตรีศิวกรมีตำรวจอยู่เต็มไปหมดและตำรวจที่อยู่นะครับก็มีนายตำรวจนะครับชั้นยศสูงๆอยู่ในนั้นด้วยก็ต้องถามว่าปล่อยให้คนร้ายหลบหนีไปได้อย่างไรและปล่อยให้ผู้ต้องหาทำลายหลักฐานกับการกระทำความผิดนะครับทั้งหลักฐานในพื้นที่และวิดีโอที่บันทึกในกล้องวงจรปิดได้อย่างไรหกนะครับขณะที่เข้าใจขณะนี้เข้าใจว่ามีการวิสามัญฆาตกรรมมือปืนไปแล้วแต่การสอบสวนสอบสวนในคดีจะจบแบบตัดตอนเพียงเท่านี้ไม่ได้ต้องสาวไปให้ถึงต้นตอของส่วยและการเอื้อผลประโยชน์และจะต้องมีการดำเนินคดีกับผู้มีอิทธิพลและตำรวจระดับบังคับบัญชาที่มีความเกี่ยวข้องด้วย เบื้องต้นนะครับผมคิดว่าตำรวจระดับบังคับบัญชาที่จังหวัดนครปฐมและตำรวจระดับบังคับบัญชาบางนายที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดไม่น่าจะมีสภาพและความน่าเชื่อถือพอที่จะจัดการกับคดีนี้ได้แล้วนะครับแถมบางนายเนี่ยยังมีส่วนเกี่ยวพันหรือข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการทำคดีด้วยเบื้องต้นทางผบ.ตร.ควร พิจารณาโยกย้ายนายตำรวจเหล่านั้นให้ออกจากพื้นที่ไม่ให้เข้าไปแทรกแซงนะครับการดำเนินคดีได้พร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาและต้องดำเนินคดีอาญากับตำรวจนะครับระดับบังคับบัญชาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วยและการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนายวิโรจน์ระบุนายวิโรจน์นะครับระบุต่ออีกว่าผบ.ตร.ต้องโยกย้ายนายตำรวจที่มีความตรงไปตรงมาเข้าไปกำกับดูแลในคดีนี้แทนเพื่อให้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและเป็นการเรียกฝันและกำลังใจให้กับราชการตำรวจน้ำดีในพื้นที่กลับมาผมได้รับการยืนยันว่าที่ผ่านมานะครับพันตำรวจตรีศิวกรเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเป็นตำรวจทางหลวงที่ดำเนินการจับกุมรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินนะครับในพื้นที่อย่างเคร่งครัดไม่มีการละเว้นทั้งทั้งที่ถูกตำรวจระดับสูงบางนายนะครับจากภูธรภาคเจ็ดต่อสายมากดดันก็ยังซื่อตรงนะครับต่อหน้าที่ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผบ.ตร.จะให้ความเป็นธรรมกับพันตำรวจตรีศิวกรไม่ปล่อยให้ตำรวจน้ำดีต้องมาตายฟรีด้วยเงื้อมือของผู้มีอิทธิพลและต้องไม่ปล่อยให้นายตำรวจยศใหญ่ๆนะครับทำตัวเป็นลูกสมุนรับใช้ผู้มีอิทธิพลนะครับให้อยู่เหนือกฎหมายตามอำเภอใจได้อีกต่อไปที่สำคัญที่สุดผมทราบมาว่าพลตำรวจตรีศิวกรเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ของลูกสาววัยหกขวบผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับกองบัญชาการนะครับสอบสวนกลางในฐานะต้นสังกัดของนะครับพันตำรวจตรีศิวกรจะดูแลเยียวยาครอบครัวของพันตำรวจตรีศิวกรและลูกสาวนายตำรวจนะครับตรงถิ่นท่านนี้เป็นอย่างดีนายวิโรจน์ระบุก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้นะครับอย่างที่คุณวิโรจน์บอกคุณวิโรจน์ต้องเข้าไปจี้เรื่องนี้นะครับเพราะว่าการที่ตำรวจเหล่านี้นะครับเข้าไปเป็นสุนัขรับใช้ให้กับพวกผู้มีอิทธิพลแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าไม่เพราะการรับสวยรับสินบนนะครับเพราะเงินตำรวจนะครับมันจะเป็นสุนัขรับใช้ไปได้ไงนี่แหละครับตำรวจไทยที่เกิดขึ้นพวกประชาชนทุกคนนะครับมีอะไรข้อสังเกตนะครับมีอะไรผิดสังเกตหรือมีอะไรต้องคำถามส่งข้อมูลเข้ามาครับพร้อมที่จะเปิดเผยพร้อมที่จะอันนี้เพราะตำรวจนะครับเร็วๆตำรวจชั่วๆอย่างเงี้ยไม่สมควรมารับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนประชาชนอย่างพวกเราทุกคนต้องช่วยกันก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นข้อสังเกตชัดๆว่า ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถึงได้ต้องเข้าไปกินเลี้ยงนะครับที่บ้านกำนันผู้มีอิทธิพลแล้วตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็เป็นตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวพัน หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของนายกำนันท่านนี้นะครับนายกำนันคนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับตำรวจนะครับจงเป็นตำรวจนะครับที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีรับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนอย่าเป็นสุนัขรับใช้พวกมีอิทธิพลมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ ผบตรสั่งเองย้าย ยี่สิบห้า ตำรวจนะครับเอี่ยวร่วมงานเลี้ยงกำนันนกสอบทำไมปล่อยมือปืนหนีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีที่วันนี้นะครับมีมือปืนนะครับยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตในงานของกำนันที่ชื่อว่านกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามีทั้งหมดนะครับตำรวจนะครับทั้งหมดในนั้นนะมีทั้งหมดว่าตามข่าวนะที่ออกมานะครับยี่สิบเอ็ดนายแต่ล่าสุดนี้เห็นว่าบอกมีการย้ายทั้งหมดยี่สิบห้านายที่ อยู่ในงานนะครับมีการเกิดเหตุยิงแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้นะครับปล่อยให้มือปืนเนี่ยหลบหนีไปได้ที่สำคัญนะครับมีการทำลายพยานหลักฐานเช่นคราบเลือดกล้องวงจรปิดอะไรหลายอย่างซึ่งแน่นอนครับว่าเอ๊ะคำถามคือตำรวจเหล่านี้นะครับเข้าไปนะครับงานเลี้ยง ด้วยจุดประสงค์อะไรและเห็นบอกว่ามีการเข้าไปนะครับงานเลี้ยงเนี่ยทุกๆเดือนด้วยที่สำคัญคือเหตุเกิดการยิงกันเนี่ยนะครับแสดงว่าถ้ายิงกันเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ก็ต้องอยู่แล้วทำไมถึงได้ปล่อยให้มือปืนหนีไปซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงและเป็นที่ตั้งคำถามจากสังคมล่าสุดนี้นะครับตามที่เราทราบข่าวก็คือมือปืนโดนวิสามัญเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังบอกว่าเฮ้ยประชาชนก็ยังตั้งข้อสงสัยเอ๊ะมันมีการตัดตอนหรือเปล่าจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่านะครับรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะมากนะครับผบตรเนี่ยสั่งเองเลยนะครับย้าย ยี่สิบห้า ตำรวจนะครับเอี่ยวร่วมงานเลี้ยงกำนันนกสอบทำไมปล่อยมือปืนหนีผบตรสั่งย้ายนะครับสั่งเองนะครับย้าย ยี่สิบห้า ในตำรวจเนี่ยเอี่ยวร่วมกับงานเลี้ยงนะครับของกำนันนกสอบทำไมมือปืนเนี่ยนะครับทำไมสอบทำไมปล่อยมือปืนหนีทำไมถึงไปร่วมงานเลี้ยงด้วย วันที่ แปด กันยายน สองห้าหก นะครับพลตำรวจโทนะครับอาชยนต์ไกรทองนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า จากเหตุเนี่ยคนร้ายนะครับอุกอาจเหิมเกิมยิงสารวัตรนะครับตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในบ้านพักกำนันนะครับพื้นที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแล้วปรากฏภาพของตำรวจ ยี่สิบห้า นายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในที่เกิดเหตุจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนั้น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบตรสั่งการให้นะครับพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนนะครับโดยประสานข้อมูลกับชุดสืบสวนทีมงานของพลเอกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะครับชุดทำงานตำรวจภูธรภาคเจ็ดและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับพร้อมออกคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจทั้ง ยี่สิบห้า นายมาช่วยราชการที่สปกตรนะครับผบตรเน้นย้ำต้องทำการตรวจสอบสาเหตุนะครับความเกี่ยวข้องที่เข้าไปร่วมงานรวมถึงสาเหตุที่มีการปล่อยให้ผู้กระทำผิดได้มีการหลบหนีไปมีการทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดแยกเป็นรายบุคคลนะครับรวบรวมข้อเท็จจริงให้ครบทุกมิติหากพบว่าข้าราชการตำรวจรายใดมีความผิดอาญาหรือวินัยก็ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป โฆษกตำรวจยังกล่าวต่ออีกว่านะครับสำหรับการดำเนินคดีนะครับนายปวีณนะครับจันคล้ายหรือกำนันนกนะครับ เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนฝันประชาชนให้ความสนใจนะครับมีความยุ่งยากนะครับและซับซ้อนประกอบกับผู้ต้องหาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีอิทธิพลในพื้นที่ผบ.ตร.สั่งการให้โอนคดีอาญาที่เกี่ยวข้องไปที่บชก.นะครับทำการสอบสวนความผิดของกำนันนก และหากนะครับตรวจพบกับความผิดอื่นๆนะครับก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปรวมถึงการขยายผลดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากนี้นะครับผบ.ตร.เนี่ยก็ยังสั่งการให้ทุกหน่วยระดมฝาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่โดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและนะครับปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ทั่วประเทศกำชับให้เจ้าหน้าที่นะครับฝึกฝนอาวุธยุทธวิธีของตำรวจโดยใช้อาวุธนะครับป้องกันเครื่องป้องกันตัวให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานและสั่งกำชับนะครับความประพฤติของข้าราชการตำรวจมิให้เข้าไปยุ่งนะครับเกี่ยวกับอวัยวะผู้ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ให้เข้ามาคบค้าสมาคมเพื่อมีหรือมีพฤติกรรมนะครับเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพลในลักษณะที่เข้าข่ายที่จะมีผลให้สามารถนำไปกล่าวอ้างลักษณะที่ไม่สมควรได้นะครับหาก กำชับนะครับให้ผู้บังคับบัญชานะครับในการสอดส่องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดหากพบหรือปรากฏข้อมูลว่ามีข้าราชการตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะดังกล่าวจนส่งผลให้นะครับเกิดความเสียหายกระทบต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวมให้ผู้บังคับบัญชาเสนอดำเนินการทางวินัยข้าราชการดังต่อไปนี้ตามคำสั่งตรที่ หนึ่งสองหนึ่งสองทับสองห้าสามเจ็ด ด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าเป็นคดีที่ว่าสะเทือนฝันและเป็นคดีที่เรามองเลยว่ามันอุกอาจมากเพราะคนที่โดนยิงเสียชีวิตเป็นระดับนะครับ สารวัตรนะครับแล้วเป็นระดับนะครับพันตำรวจตรีด้วยนะครับพันตำรวจตรีเนี่ยนะครับยังโดนยิงเสียชีวิตในบ้านของนะครับกำนันเองแล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญคืออะไรครับคือนะครับขณะที่เกิดเหตุเนี่ยขณะที่มีการยิงกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในงานนะครับถึงตามข่าวก่อนนะครับตามข่าวเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนแต่มีการสั่งย้ายนี่ยี่สิบห้าคนซึ่งแน่นอนครับแสดงว่านะครับคนที่ยิงเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเลยถามว่าวันนี้เฮ้ยตำรวจเข้าไปโอ้โหเป็นเยอะขนาดนั้นนะครับใคร ใครจะกล้าแต่มือปืนคนนี้สามารถที่จะกระหน่ำยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อหน้าตำรวจด้วยด้วยกันเองนะครับแล้วที่สำคัญคือตำรวจนั้น ไม่ทำการจับกุมผู้กระทำความผิดไม่ระงับเหตุปล่อยให้นะครับมือปืนที่ยิงนะครับตำรวจเสียชีวิตเนี่ยนะครับหลบหนีออกไปได้หลบหนีออกไปได้แถมให้มีการทำลายหลักฐานนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดคราบเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มีการทำลายหลักฐานได้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้เข้าไปทำอะไรนะครับเข้าไปทำอะไรและมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปขนาดนั้นหรือเปล่าและเห็นที่ทราบข่าวมาตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมีการไปกินเลี้ยงที่บ้านกำนันคนนี้ ทุกๆเดือนด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ต้องติดตามกันยาวๆว่าคดีนี้จะจบยังไงแล้วกำนันนกจะมีความผิดยังไงและมีธุรกิจอะไรที่เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงได้เข้าไปพัวพันเยอะขนาดนี้ก็ต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ